สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตกแต่งตารางของเราให้สวยงามนะครับ อย่างเช่นนะครับทำยังไงให้หัวตารางนะครับมันเด่นขึ้นมานะครับหรือว่าอยากจัดคอลัมน์นะครับตอนนี้มันชิดซ้ายอยากให้อยู่ตรงกลางทำอย่างไรนะครับหรือว่าอยากเปลี่ยนสีปุ่มนะครับให้เป็นสีสวยๆทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เปิดไปที่สคริปต์นะครับในไฟล์ index ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากเปลี่ยนสีปุ่มก็แล้วกันนะครับ เดิมของเราก็คือ button นะครับแล้วก็ชื่อปุ่มนะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ Copy ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์ก็คือ ให้โค้ดเดิมยังอยู่แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วผมก็เคาะ enter ลงมานะครับ จากนั้นนะครับผมจะขอลบนะครับให้เหลือแบบนี้ก่อนนะครับก็คือยังไม่มีอะไรใน button เป็น array เฉยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มจากการนะครับพิมพ์เครื่องหมายปีกกาเข้าไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์คำว่า extend นะครับ e x t e n นะครับ e d extended นะครับ x e n d นะครับ เอาใหม่ e x t e n d extend โทษทีนะครับ เสร็จแล้วก็โคลอนครับโคลอนนะครับ แล้วก็ระบุชื่อปุ่มนะครับอย่างเช่นปุ่ม copy นะครับแล้วก็เอา copy มานะครับ extend copy แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่คอมมาขั้นเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า class name นะครับ class name นะครับตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้เลยนะครับ โคลอนนะครับ แล้วก็นะครับใส่ single quote ลงไปแล้วก็ระบุนะครับว่า สีอยากได้สีอะไรนะครับในที่นี้เราจะอ้างอิงจากสีของ Bootstrap นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า btn ขีด success อย่างนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง1ปุ่มก่อนนะครับกดบันทึกนะครับดูซิว่ามันจะโชว์ ปุ่มนะครับเป็นสีน้ำเงินให้เราไหมปุ่มคัดลอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับอ๋อ success เป็นสีเขียวโทษทีนะครับไม่ใช่สีน้ำเงิน success ต้องเป็นสีเขียว primary เป็นสีน้ำเงินโอเค มันเป็นสีให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นแปลว่านะครับปุ่มที่เหลือนะครับก็สบายแล้วนะครับเราก็เคาะ enter นะครับตัววงเล็บสี่เหลี่ยมลงไปแล้วก็ใส่คอมมาเพื่อจะทำปุ่มถัดไปนะครับ และเราก็เริ่ม copy นะครับปีกกาเปิดปีกกาปิดแบบนี้นะครับไปทำปุ่มที่2นะครับแล้วก็คอมมาปิดท้าย ปุ่มที่3คอมมาปิดท้ายปุ่มที่4คอมมาปิดท้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปุ่มถัดไปสมมติว่า Excel นะครับเราก็เอาคำว่า Excel มาใส่ นะครับ CSV เอาคำว่า CSV มาใส่อย่างเงี้ยนะครับ สมมติว่า print นะครับก็เอา print มาใส่แบบนี้ครับ จากนั้นแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็ success แล้วต่อไปก็เป็น primary สีน้ำเงินนะครับ primary ต่อไปสีส้มก็เป็น warning นะครับ RNING warning นะครับ สีฟ้าก็เป็น info อย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบ 1 2 3 4 ปุ่มนี้ดูนะครับ คนละสีกันนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ มาไหมเห็นไหมครับ สีสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมฮะ หรือตรงนี้เราจะเอาเป็นสีแดงก็ได้นะ danger นะครับ ตัวที่ 2 Excel เป็น danger danger นะครับ เป็นสีแดงดูสินะครับ ลอง refresh ดูสินี่นะครับ ก็จะเป็นเขียวแดงส้มฟ้าเห็นไหมครับ สีปุ่มก็จะสวยน่าใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนสีปุ่มนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเปลี่ยนสีปุ่มเสร็จนะครับ ถ้าเราอยากนะครับตกแต่งตารางนะครับ เอาหัวตารางก่อนนะครับ เราอยากให้มันมีแถบสีพื้นหลังนะครับ ในส่วนของหัวตารางเลขที่ชื่อสกุลตรงนี้ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาตรง table นะครับ ตอนนี้เรามี table slash table อยู่นะครับ ให้เราเคาะ enter slash table ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ th ครับ th table head นั่นเอง th นะครับ เสร็จแล้วก็ slash th นะครับ table head ก็คือส่วนหัวนั่นเองนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่า th class มีค่าเท่ากับ table นะครับ ขีด dark นะ dark ก็คือมืดนะครับ table dark มืดนะครับ ลองกดปุ่มบันทึกดูครับ แล้วมาลอง refresh หน้าจอดูครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสีเด่นชัดขึ้นมาแล้วนะครับเลขที่ชื่อสกุลนะครับ อันสุดท้ายก็คือถ้าอยากจัดคอลัมน์นะครับให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ถ้าอยากให้อยู่กึ่งกลางเนี่ยมันก็จะต้องไปเขียนคลาสเพิ่มนะครับวิธีการนะครับ เราก็ต้องมาที่ style slash style ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็ตั้งชื่อคลาสขึ้นมา เช่น dot center red ก็ได้นะครับ ตั้งชื่อ class นะครับ จากนั้นก็ปีกกาเปิดปิดเคาะ enter นะครับ text ขีด align นะครับ Text ขีด align colon นะครับ ก็คือให้กึ่งกลางก็คือ center นะครับ พร้อมกับนะครับบังคับเลยนะ important นะฮะ important tant นะครับ แล้วก็จบบรรทัดก็คือ semicolon นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือนะครับ vertical นะครับ align ก็ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ ในแนวตั้งก็คือ middle นะครับ middle แล้วก็บังคับ important เหมือนกันนะครับ important จบบรรทัดด้วย semicolon นะ อันนี้เป็นการเขียนเขาเรียกว่า CSS นะครับ แล้วเราก็ไปเรียกใช้ตัวนี้ เรียกใช้ตัว centered นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับมาเพิ่มนะครับใน table นะครับ เดิมของเราก็คือ no wrap นะครับ เราก็มาเพิ่มคำว่า centered ลงไปตรงนี้นะครับ ก็เอาชื่อคลาสนี่แหละนะครับ มาใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ต่อจาก no wrap ตรงนี้ก็ centered เข้าไปนะครับ ลองกดบันทึกดูนะครับ ลองกดบันทึกดู แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับดูว่าข้อมูลมันกึ่งกลางเห็นไหมครับ มันกึ่งกลางแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันกึ่งกลางแล้ว แต่ตัวหัวเนี่ยมันยังไม่กลางเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้มันกลางแล้วนะครับ มันกลางคอลัมน์เรียบร้อย แล้วก็อยู่ตรงกลางแนวตั้งด้วย ทีนี้ทำยังไงตัวนี้มันจะอยู่กึ่งกลาง ตอนนี้มันชิดซ้ายนะครับ มันจะต้องมาเขียนนะครับ ตัวคอลัมน์ define เพิ่มเอานะครับ วิธีการก็มาที่คอลัมน์ define เคาะ enter ลงมานะครับ เสร็จแล้วก็ปีกกาเปิดแบบนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า class name นะครับ จากนั้นก็ colon นะครับ ตามด้วยชื่อนะครับเนี่ยชื่อ class ของเราก็คือตัวนี้แหละ copy มาก็ได้ Ctrl C มานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไป แล้วก็ระบุว่านะครับ มีคอลัมน์ไหนบ้างนะครับ ที่ให้จัดกึ่งกลางก็เป็น target target เนี่ยมี s ด้วยนะครับ target นะครับ แล้วก็ใส่เป็น array จากนั้นนะครับข้างหลังสุดต้องใส่คอมมาด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ error นะครับ เพราะว่าเป็น object มันจะต้องพิมพ์ต่อกันนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็ระบุเลยนะครับ ว่ามีคอลัมน์อะไรบ้าง 0 1 2 3 4 5 6 โอเค ถ้าเราเอาทุกอันก็เป็น 0 คอมมา1 2 3 4 5 6 นะครับ คือทุกคอลัมน์ให้จัดกึ่งกลางนะครับ ในส่วนของตัว header นั่นเองนะครับ เมื่อเราแก้แบบนี้เสร็จนะครับ กดบันทึกเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา refresh ดูครับ มาดูผลงานกันนี่ครับเรียบร้อยไหมครับนี่ก็กึ่งกลางนะครับ อันนี้คอลัมน์ก็กึ่งกลางคอลัมน์ก็กึ่งกลางเรียบร้อยตามนี้นะครับ ใครอยากได้จัดกึ่งกลางนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะครับ ปุ่มเปลี่ยนสีแถวด้านบนให้สวยงามนะครับ Data Table ของเราก็เริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเราแต่งแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไปลองปรับนะครับ ตามโค้ดที่แนะนำให้กันแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ